เรื่องน่าอายวันงานกีฬาสีจะไม่เล่าประสบการณ์ที่โคตรที่จะน่าอายในงานกีฬาสีโรงเรียนมันเป็นอะไรที่แบบคนทั้งสีเตยอะรู้หมดเลย
เตยจะ มัน แล้วอายมาก
เอาด้วยความที่ว่าโรงเรียนของเตยเนี่ยจัดกิจกรรมกีฬาสีทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่ากีฬาสีคืออะไรคือศึกแย่งชิงขนมปี๊บดีๆเนี่ยแหละแต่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 โรงเรียนของเตยกลับบอกว่าให้ชั้นของเตยเนี่ยเต้นเปิดงานกีฬาสีตอนที่เตยรู้คือแบบโอ้
สี มันก็ แต่ โรงเรียน
my god ขออภัยในเสียงเล็กน้อยไม่ใช่การเต้นแบบว่าเต้นธรรมดาแบบโยโออืมเออไปอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันเป็นการเต้นแบบบาสแบบเดินตรงสามก้าวตบมือสองทีเดินซ้ายสองก้าวตบมือสามง่ายๆก็คือเหมือนอาราบิกเนี่ยครูก็ยังมีโจทย์ด้วยนะว่าผู้หญิงกับผู้ชายแต่งตัวยังไงสรุปว่าทุกคนได้แต่งตัวอะไรรู้ไหมผู้หญิงใส่ผ้าถุงผู้ชายใส่สโลงแล้วเป็นไงรู้ไหมเตยหาผ้าถุงบ้านกระเจิงกระเจิงกระเจิงคือบ้านเตยแทบไม่มีผ้าถุงเลยนอกจากยายจริงๆยายก็เลยให้ยืมผ้าถุงสีดำมันไม่ค่อยมีลายเยอะด้วยนะแบบโคตรดีพอมาถึงวันก็มีการเดินกีฬาสีรอบๆโรงเรียนไม่รู้นะว่าที่อื่นเดินไหมแต่ว่าเตยเตยมีความรู้สึกว่าเตยจับผ้าถุงได้สวยมากแต่ว่าข้อเสียนะก็คือเดินโคตรลำบากแบบเดินทีละก้าวน้อยๆทีละก้าวน้อยๆคนอื่นที่อยู่หลังเตยก็คือจะเดินนำหน้าเตยได้ด้านหลังอาจจะบอกว่าเออถ้าเดินนำได้ก็เดินนำละ
แล้วมันนะ ลบ เอาที คุณแหละ ดี อะ แถม ดี จริง เรียน แล้วเดิน ก็ต้อง คน ละ ยกเล่น
พอเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็กลับมาถึงโรงเรียนผ้าถุงก็รู้ๆกันอยู่นะว่ามันลำบากมาก
ซึ่ง